เมทริกซ์เรื่องนี้ออก alevel คณิต 1 แน่นอน วันนี้เราจะมาลุยกันในหัวข้อเมทริกซ์เนาะแต่ว่าเป็นในเรื่องของ row operation ซึ่งเขาเคยออกในข้อสอบ ปี 64 ก็คือราวๆ 2-3 ปีที่แล้ว เดี๋ยวไปลุยกัน ก่อนเข้าเรื่อง เดี๋ยว เราไปจดสรุปเนื้อหาสรุปหลักการก่อนว่า ไอ้เจ้า row operation เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มันใช้ยังไง ทีนี้ไอ้ row operation เนี่ย row operation หรือเราจะเรียกว่าการดำเนิน การทางแถว สัญลักษณ์เนี่ยมันจะใช้เป็นตัวหนอน ซึ่งจริงๆแล้วมันเอาไว้หาได้ 3 อย่าง ไอ้เจ้า row operation นะหา det หา invert แก้ระบบสมการ แต่ว่าหัวข้อนี้เราจะมาเจาะเฉพาะการหา det เราจะมาเจาะกันเฉพาะ หา det ว่ามันทำยังไง แสดงว่าถ้าโจทย์เป็นลักษณะการถามเกี่ยวกับ det เราก็สามารถใช้ row operation ในการแก้ได้ ทีนี้วิธีการหา det ได้เนี่ยเราต้องจำกฎอยู่ 3 ข้อ กฎข้อแรก เขาเรียกมันว่าสลับ 2 แถว สลับ 2 แถว det คูณด้วย-1เบอร์ 2เขาบอกว่า ถ้าเอาเลขคูณแถว เอาเลขคูณแถว det คูณเลข นั้นด้วย แล้วก็เบอร์ 3เขาบอกว่าถ้าน้องเอา2แถว จะบวกกันก็ได้หรือลบกันก็ได้เขาเรียกว่าบวกลบกัน เดตมันจะเท่าเดิม แล้วทั้ง3สูตรนี้ เริ่มจากเดตตั้งต้นไฮไลท์คือคำนี้เริ่มจากเดตตั้งต้น เริ่มจากเดต ตั้งต้น สรุปอีกรอบหนึ่งหัวข้อนี้เราจะมาเจาะเรื่อง row operation ก็คือการดำเนินการทางแถวสัญลักษณ์ก็จะเป็นเจ้าตัวหนอนเหมือนนิเสธในตรรกศาสตร์ก็ หัวข้อนี้เราจะเจาะเฉพาะการหาเดตแล้วไอ้เจ้าการหาเดตเนี่ยถ้าเราจะทำมันได้เนี่ยเราต้องจำทั้งหมด3สูตรสูตรแรกเขาเรียกว่าสลับ2แถวเดตจะคูณด้วย-1สูตรที่2เขาบอกว่าถ้าเอาเลขคูณแถวเดตคูณเลขนั้นด้วยแล้วก็หัวข้อที่3ไอ้สูตรที่3บอกว่าเอา2แถวบวกลบกันเดตเท่าเดิมและทั้ง3อันเริ่มจากเดตตั้งต้นน้องต้องหาให้ได้ว่ามันแปลงจากใครไปใครแล้วเริ่มจากไอ้ตัวตั้งต้น เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ตั้งต้นนี่คืออะไร ทีนี้ในข้อนี้มันเป็น entrance ปี 48 เนาะแต่ว่าพี่ดัดแปลงมาจาก entrance ปี 48 เพราะว่ามันต้องอิงตามหลักสูตรใหม่ หลักสูตรเก่ากับหลักสูตรใหม่ใช้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวน้องแก้ตัวนี้ให้พี่ก่อน ตรงนี้นะ ให้น้องเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ R2 แล้วก็เหมือนสัญลักษณ์ก็ต่อเมื่อ R3 แก้เป็นแบบนี้ เราจะต้องอิงตามหลักสูตรใหม่ ทีนี้มาถึงเนี่ยพี่รู้ได้ยังไงว่าเป็น row operation ก็ถ้าน้องดูโจทย์รวมๆแล้วมันเป็นเมทริกซ์แล้วมันมีตัวหนอน ตัวหนอน ตัวหนอน แสดงว่ามันเป็นเรื่อง row operation ถูกไหม ทีนี้เดี๋ยวพี่หาไอ้เจ้า det A มาก่อน เพราะว่าเขาให้เมทริกซ์ A ออกมา แสดงว่ามันคือตัวตั้งต้นแล้ว หา det A ก่อน det A พี่ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะ เหมือนการใส่แอป C 12 ลบ 9 7 ลบ 10 5 1 0 0 น้องจะต้องต่อ 2 หลักแรกก็จะเป็น C 7 1 12 ลบ 10 แล้วก็ 0 แล้วก็แยงลงแยงขึ้น ใช่ไหมแยงลงก่อน ทีนี้ตัวแรกได้0เฮ้ยใหญ่ไปวะ เพราะว่ามันมี0อยู่ 12คูณ5มันจะเป็น 60 แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็9คูณ7คูณ0ลบก็คือได้0นะเอามันมี0ง่ายๆ ทีนี้มาถึงแยงขึ้น มันจะเป็น1คูณลบ10คูณลบ9มันจะเป็นบวก90แต่ว่าแยงขึ้นต้องกลับเครื่องหมาย มันก็จะเป็นลบ90แยงขึ้นอีกทีหนึ่งมี0มันจะได้0ทันไหม0คูณใครก็ได้0และแยงขึ้นอีกรอบหนึ่ง0คูณใครก็ได้0แล้วก็เอาไอ้เจ้าบนกับไอ้เจ้าล่างอะบวกกัน มันจะได้ลบ30แสดงว่านี่คือ det A ทันพี่เนาะ ทีนี้น้องมาดูชุดแรก ซึ่งเขาบอกว่าถ้าน้องอยากได้ เขาบอกว่า B เนี่ย เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะ A ดำเนินการทางแถวเป็น B B ดำเนินการทางแถวเป็น C C แล้วก็ไป D นี่คือลักษณะที่มันเป็นต่อเนื่องกัน A ต้อง B B ไป C C ไป D ทันไหมเป็นลักษณะที่ดำเนินการทางแถวมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน แล้วก็เงื่อนไขแรกเขาบอกว่า การที่น้องจะได้เมทริกซ์ B มันต้องเกิดจากใครนะ B มันต้องเกิดจาก A แสดงว่าน้องต้องตั้งต้นด้วยเมทริกซ์ A หรือจะเรียกง่ายๆว่าตั้งต้นด้วย det A เพราะ B อ่ะเกิดจาก A ใช่ไหม B ได้จาก A โดย2แถวมาบวกกัน ทันพี่ไหม งั้นพี่เริ่มจาก det ตั้งต้นที่เป็น det A แล้วก็ต้องแปลงไปหา det B นะ เพราะว่า B ได้จาก A นี่คือ det ตั้งต้น แล้ว det A เป็นลบ30ทันพี่ไหม ทีนี้กระบวนการจาก A ไป B มันแปลงยังไงวะพี่ มันเอาลบ4ส่วน3ไปคูณแถว2แล้วก็ไปบวก R1 ไฮไลท์คือตัวนี้ ไม่ต้องสนใจเลขข้างหน้า R2 มันจะคูณด้วยเลขลบมันจะคูณด้วยเลขบวกไม่ต้องสนใจ R ย่อมาจากแถวใช่ไหมน้องทันใช่ไหมไม่ต้องสนใจว่ามันจะคูณด้วยเลขบวกด้วยลบเราดูตรงกลาง เราดูสุดท้ายเราดูผลลัพธ์สุดท้ายมันเอามาทำอะไรกัน2แถวอะไอ้นี่คือ R1 คือ row 1ย่อมาจากแถว1ไอ้นี่คือ R2 ย่อมาจาก row 2คือแถว2สุดท้ายมันเอามาบวกกัน มันก็เลยไปตรงกับกฎที่ว่า2แถวบวกกันขอโทษนะ det เท่าเดิมแสดงว่าไอ det ตั้งต้นกับไอ det ตัวใหม่เท่ากันเพราะฉะนั้น det B ก็ต้องได้ลบ30เรียบร้อยทันพี่ไหม ย้ำอีกรอบนะไม่ต้องสนใจว่ามันจะคูณด้วยเลขลบนั้นลบนี้คูณด้วยเลขบวกนะไม่ต้องดูภาพรวมว่าสุดท้ายเขาเอาแถวแต่ละอันมาทำอะไรกันถ้าเอามาบวกเอามาลบก็ det เท่าเดิมตรงกับสูตร3ต่อนะ ถัดไป ถ้าน้องอยากได้ C ต้องเริ่มจากใครนะเริ่มจาก B แสดงว่าพี่ก็ต้องไปเริ่มที่เจ้า det ตั้งต้น ที่เรียกว่า det B แล้วน้องก็แปลงไปหา det C แล้ว det ตั้งต้นคือ det B อ่ะน้องได้มาแล้วเป็นลบ30แล้วการที่จะแปลงไปเป็น det C ได้มันบอกว่ามันไปด้วยการ 5R1 หมายความว่าไงอะพี่ ตรงกับสูตร2สูตร2เขาบอกว่า R ย่อมาจาก row ที่แปลว่าแถวอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนเก็บให้ก่อน R ย่อมาจาก row ที่แปลว่าแถว R 1ก็แถว1 R 2ก็แถว2 R 1ก็แถว1แสดงว่ามันเอาเลข5คูณแถว1มันจะตรงกับสูตร2ตรงไหนวะพี่ตรงที่ถ้าน้องเอาเลขคูณแถวอะ det คูณเลขนั้นด้วย det คูณเลขนั้นด้วยหมายความว่า det ตั้งต้นคูณเลขนั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าน้องเอาเลข5ไปคูณแถวอะไอตัว det ตั้งต้นที่เป็นลบ30มันจะคูณเลข5ด้วย เพราะฉะนั้น det ตัวใหม่น้องจะได้ลบ150แบบนี้ทันไหมก็คือไอ้เจ้า det C และสุดท้ายถ้าน้องอยากได้ det D เพราะว่าโจทย์เขาถามอยู่แล้ว มันก็ต้องเริ่มจาก C ถูกไหมเพราะตั้งแต่แรกมันเป็นขั้นเป็นตอนอะ อยากได้ B ต้องเริ่มจาก A อยากได้ C เริ่มจาก B อยากได้ D เริ่มทันไหมมันต้อง A B C คือมันจะกระโดด A มา D เลยไม่ได้มันจะต้องเป็นขั้นตอนต่อเนื่องกันทันพี่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากได้ det D น้องก็ต้องเริ่มจาก det C ที่เป็น det ตั้งต้นและแปลงไปหา det D แล้ว det C เป็นลบ150มันดำเนินจาก C ไป D อ่ะมันใช้กระบวนการอะไรวะ มันเป็น R2 ก็ต่อเมื่อ R3 สัญลักษณ์2หัวนี่หมายความว่าสลับแถว R2 ก็ต่อเมื่อมันคือเอาแถว2กับแถว3มาสลับกัน ถูกไหมถ้าพี่เขียนอย่างนี้ R1 ก็ต่อเมื่อ R4 ก็คือเอาแถว1กับแถว4มาสลับกันเท่านี้ ทันพี่เนาะ เพราะฉะนั้นจาก det ตั้งต้นไป det ตัวใหม่อ่ะมันไปด้วยการ2แถวสลับกัน มันก็ไปตรงกับสูตร1สูตร1เขาบอกว่าถ้าสลับ2แถว det คูณด้วยลบ1หมายความว่า det ตั้งต้นคูณด้วยลบ1น้องอยากได้ det ตัวใหม่ที่เป็น det D มันเกิดจากการสลับ2แถวเนาะน้องก็เอาไอ้ det ตั้งต้นที่เป็นลบ150ไปคูณด้วยลบ1คำตอบ det ตัวใหม่ที่ได้จะตอบ150นั่นเองเรียบร้อยจบ ตอบข้อ3ทันเนาะซึ่งถ้าใครอยากไป เจาะลึกเรื่องนี้ลงลึกเรื่องนี้พี่แนะนำให้ไปเรียนในคลิปติวฟรีของพี่ ในแอปแดงเนาะ สอบติดพิชิตคณิตศาสตร์น้องจิ้มไปที่ playlist แล้วก็สรุปเนื้อหาม.ปลายมันจะพี่จะมีไลฟ์ติวฟรีเมทริกซ์อ่ะ3ครั้งมันจะอยู่ประมาณครั้งที่2มั้งที่พี่จะสอนลงลึกเรื่องนี้ row operation มีทั้งข้อสอบ N48 มีทั้งข้อสอบ แนวใหม่ก็มีนะไอปี64อ่ะน้องลองไปลงลึกเรื่องนั้นดูเนาะโอเคประมาณนี้